คำถามเยอะเลยแล้วถามเข้ามาเยอะมากว่าคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการเนี่ยจะต้องลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าวันนี้ฟังครับ คุณเผ่าภูมิเนี่ย ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังนะใช้คำนี้แล้วกันนะวันนี้บอกชัดเจนแล้วนะครับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนไปแล้วคุณไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตแล้วนะครับเพราะรัฐมีฐานข้อมูลของคุณอยู่แล้วอ่ะชัดเจนนะ ทีนี้มีประโยคนึง เรื่องการโอนเงินกันยายนเนี่ยน่าจะได้เลยนะครับแต่ฟังก่อนนะกันยายนเนี่ยได้ได้ในการโอนรูปรูปแบบไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับต้องรอรัฐบาลเขาแถลงนโยบายก่อนซึ่งตอนนี้ ทางคุณเผ่าภูมิก็คงมีในใจแล้วล่ะว่าโอนเงินให้แบบไหนโอนยังไงได้เป็นเงินสดได้เป็นวงเงินรอฟังเขาตอนแถลงนโยบายไปแล้วคำถามต่อมาอ้าวแล้วคนอื่นๆทำยังไงเพราะว่ากันยายนเนี่ยกลุ่มที่เป็นบัตรคนจนผู้พิการเนี่ยเขาไม่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมเขาก็จะได้เงินไปแล้วมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนอื่นๆคุณก็ต้องรักษาสิทธิ์ของคุณเช่น คนที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วคุณลงทะเบียนในดิจิ t a ลวอลเล็ตไปแล้วผ่านแอปทางรัฐอันนี้คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับเพราะ คุณได้ไปแล้ว คุณได้ไปแล้วจากการที่รัฐให้กันยายนถูกไหม คุณก็ไม่ต้องไปสนใจลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารายชื่อเขาไม่ให้ซ้ำซ้อนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นก็คือได้บัตรคนจนไปแล้วไอ้ที่คุณไปลงทะเบียนในดิจิ t a ลวอลเล็ตมันจะถูกตัดไปเลยทันทีนะครับส่วนคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้พิการจะทำยังไงคุณรักษาสิทธิ์ของคุณด้วยการหนึ่งใครมีโทรศัพท์มือถือคุณก็ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐซึ่งสามารถลงได้ตอนนี้นะจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนซึ่งเป็นไปตามแผนเดิมของเขา ส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสิบหกกันยาคุณรักษาสิทธิ์ของคุณไว้คุณก็ไปลงทะเบียนซึ่งเดี๋ยวรอรัฐบาลเนี่ยเขาแถลงนโยบายก่อนตอนนี้เขายังแบบอ่ะจับคู่รักหวานชื่นกับประชาธิปัตย์กันอะไรมาลุมมาตุ้มกันอยู่ก็ว่ากันไปรอเขาแถลงนโยบายแล้วเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตมันก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างผมบอกเองแต่วันนี้ยินดีกับอ่ะผู้พิการกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าคุณไม่ต้องลงทะเบียนส่วนผู้พิการเนี่ยรายละเอียดต่างๆว่าเอ้าแล้วมันจะได้ทุกคนอะไรอย่างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเช็คให้